ส่งท้ายนะครับข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างสภาอุตสาหกรรมจังหวัด SURATTHANI นะครับแถลงข่าวเชิญร่วมงาน SURATTHANI Industrial Fair สองพันยี่สิบสาม
ครับ
ปีที่สองจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา SURATTHANI ครับ โดยเพื่อเป็นการต่อยอดความสำเร็จจากปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสภาอุตสาหกรรมจังหวัด SURATTHANI รวมจังหวัด SURATTHANI สำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนกระทรวงอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา SURATTHANI นะครับได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในการจัดงานนะครับณเมื่อบ่ายก็ได้แต่ว่าที่โรงแรมบรรจงบุรีนำโดยนายติ้นพงเพกล้าประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัด SURATTHANI นะครับ โดยท่านเองก็ได้กล่าวว่านะครับนะเพื่อเป็นการสร้างพื้นที่จัดแสดงงานสินค้ากว่า สามพัน ตารางเมตรพร้อมด้วยเครือข่ายกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมกว่าร้อยรายอาทิอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูปอุตสาหกรรมพลังงานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับที่พร้อมจะสร้างเศรษฐกิจของภาคใต้ในประเทศไทยให้ขับเคลื่อนเติบโตเชื่อมโยงธุรกิจทั้งในและต่างประเทศครับพี่เบา
ครับภายในงานมีการบรรยายพิเศษในเรื่องของการปรับตัวของอุตสาหกรรมไทยในโลกยุคใหม่และซอฟต์พาวเวอร์จากประธานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสัมมนาในหัวข้อเคล็ดลับการสำเร็จของการทำสวนปาล์มรายย่อยแนวโน้มอุตสาหกรรมและตลาดปาล์มน้ำมันในอนาคตและมีมหกรรม Skill Expo นะครับพลิกโฉมการพัฒนาคนสู่โลกยุคใหม่ซึ่งงานในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่
อืม
ยี่สิบหกถึง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สิงหาคม
อืม
และจะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ SURATTHANI ฮอลล์ชั้นสี่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล SURATTHANI นี่จะมีงานมันนี่เอ็กซ์โปด้วยไหมฮะ
โอ้นะครับจะมีแค่แค่แรงงานเยอะๆนะครับของจังหวัด SURATTHANI พี่น้องก็ไปร่วมกันได้นะโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็ไปร่วมกันได้มีลักไล่เลยปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสไปร่วมกับพี่บูเขาก็นำนวัตกรรมนำของโรงงานได้เนี่ยมามาแสดงกันด้วย
แค่ๆแล้วนะครับ อืม ครับ อืม ครับ อืมน่าไปเปิดหูเปิดตานะครับ
ครับ